สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านมีอ้อยเองนะคะ วันนี้มีอ้อยจะมาชวนท่านผู้ชมทำสับปะรดกวนแบบง่ายๆ ไม่ต้องใช้แบะแซ พร้อมกับวิธีการสาธิตการห่อสับปะรดด้วยพลาสติกที่ทำได้ง่ายๆ น่ารักน่ารักและสะดวกในการหยิบจับในการรับประทาน ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจยังไม่เคยลองทำทาน สามารถทำตามมีอ้อยได้เลยค่ะ ไปดูกันค่ะว่ามีวัตถุดิบและส่วนผสมอะไรกันบ้าง มีเนื้อสับปะรด 1 กิโลกรัม มีอ้อยใช้สับปะรดของมาเลเซียนะคะ น้ำตาลทรายแดง 200 กรัม เกลือ ครึ่งช้อนชา พลาสติกสำหรับห่อสับปะรดกวน ตัดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าให้ได้ขนาด 6x8 เซนติเมตร ส่วนผสมทั้งหมดสามารถดูที่ใต้คลิปได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ขั้นตอนแรกหลังจากที่ปอกเปลือกสับปะรด เอาตาสับปะรดออกจนหมด และตัดเอาแกนกลางของสับปะรดออกทิ้ง ให้หั่นสับปะรดออกเป็นชิ้นเล็กๆ และชั่งน้ำหนักให้ได้ 1 กิโลกรัม หลังจากนั้นมีอ้อยจะนำสับปะรดที่หั่นเป็นชิ้นไปปั่นนะคะ มีอ้อยจะแบ่งปั่นเป็น2รอบ เพราะว่าเครื่องปั่นของมีอ้อยไม่สามารถบรรจุสับปะรดได้ถึง 1 กิโลกรัม หลังจากที่ปั่นสับปะรด 1 กิโลกรัมเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีอ้อยจะตั้งกระทะ เปิดไฟกลางค่อนข้างอ่อน เทสับปะรดปั่นลงไป ตามด้วยน้ำตาลทรายแดง 200 กรัม ถ้าหากท่านผู้ชมไม่มีน้ำตาลทรายแดง สามารถใช้น้ำตาลทรายธรรมดาก็ได้นะคะ และเกลือครึ่งช้อนชา หลังจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ คนจนกว่าน้ำตาลทรายและเกลือละลายดี ตอนนี้มีอ้อยยังใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนอยู่นะคะ ให้ทำการคนส่วนผสมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าส่วนผสมมีความเหนียวหนืดและแห้งค่ะ เทคนิคในการทำสับปะรดกวนให้มีสีสวยอย่างสม่ำเสมอ ให้ท่านผู้ชมกวนสับปะรดไปเรื่อยๆ อย่าหยุดมือนะคะ ถ้าหยุดมืออาจทำให้สับปะรดไหม้ได้ เพราะฉะนั้นเวลาทำสับปะรดกวนนะคะ อาจต้องใช้เวลาและใจเย็นนิดนึงนะคะ ระยะเวลาในการกวนจะใช้เวลาประมาณ 45-50 นาที สับปะรด 1 กิโล เวลานำไปกวนนะคะ น้ำหนักจะเหลือประมาณครึ่งหนึ่ง เมื่อมีอ้อยกวนสับปะรดจนมีความเหนียวแห้ง ได้ตามภาพในวิดีโอแล้ว มีอ้อยจะทำการปิดไฟและตักสับปะรดใส่ภาชนะที่มีอ้อยเตรียมไว้ และพักทิ้งไว้ให้เย็น ให้ท่านผู้ชมหาอะไรมาครอบนะคะ ที่มีรูเพื่อให้ไอความร้อนเขาระบายออกมา และเพื่อป้องกันแมลงวันค่ะ เมื่อสับปะรดกวนเย็นตัวลงแล้ว มีอ้อยจะปั้นสับปะรดให้ได้น้ำหนักประมาณ 10 กรัม ปั้นเป็นลูกกลมๆค่ะถ้าท่านผู้ชมชอบลูกใหญ่ก็สามารถเพิ่มจำนวนสับปะรดกวนได้นะคะ ถ้าชอบลูกเล็กๆ ก็สามารถลดปริมาณสับปะรดกวนลงได้เช่นกันค่ะ มีอ้อยจะปั้นสับปะรดกวนจนหมดเลยนะคะ จะได้อยู่ประมาณ 50 ลูก บางลูกอาจจะมีน้ำหนักมากกว่า 10 กรัม ไม่ต้องซีเรียสนะคะ มีอ้อยแค่ต้องการปั้นให้ได้ 50 ลูกเท่านั้นเอง หลังจากนั้นให้ทำการห่อด้วยพลาสติก จำนวนของพลาสติกที่มีอ้อยห่อ มีอ้อยจะตัดให้เท่ากับจำนวนของสับปะรดกวนที่ปั้นเป็นลูกกลมๆ เช่นสับปะรดกวนของมีอ้อย 50 ลูก พลาสติกที่มีอ้อยใช้ห่อก็ 50 แผ่นค่ะ วิธีการห่อนะคะ ให้ท่านผู้ชมใช้นิ้วชี้ของมือทั้งสองข้าง ดันสับปะรดกวนให้ขึ้นรูปเป็นรูปสี่เหลี่ยม และใช้นิ้วมือที่ถนัดนะคะ กดตรงกลางด้านบนของสับปะรดกวน ปรับความหนาบางตามที่ท่านผู้ชมต้องการเลยค่ะ หลังจากที่ทำการห่อเรียบร้อยแล้ว มีอ้อยจะตัดตกแต่งพลาสติกที่เป็นส่วนเกินออกเพื่อความเรียบร้อยและสวยงาม มีอ้อยจะทำการห่อสับปะรดกวนแบบนี้นะคะ จนหมดครบ 50 ลูกค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสับปะรดกวนที่มีอ้อยได้ห่อ มีอ้อยจะนำไปใส่โหลแก้วนะคะ ท่านผู้ชมสามารถจัดเป็นแพ็กเกจและจัดเป็นใส่กล่องน่ารักน่ารักนำเป็นของฝากหรือของขวัญหรือจะไว้ทานเองก็ได้ค่ะ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดชอบฝากกดติดตามหรือกดไลค์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมีอ้อยครั้งต่อไป ตอนนี้มีอ้อยขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ